ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ one two three
โอเคครับ วันนี้ช่วง What's in the bag ของเรานะฮะ ก็นะครับได้รับเกียรติจาก The Master ของผมครับ Pro.Nhong ครับ เป็น The Master คนที่สองนะฮะเรียก
สวัสดีครับฝากเนื้อฝากตัวในช่องด้วยนะครับ
ตั้ง ช่อง Pro.Nhong ครับ เดี๋ยวขึ้นลิงก์ให้นะฮะ เดี๋ยวขึ้นลิงก์ให้ข้างล่าง
อ๋อ
description
ขอบคุณครับ
แล้วก็เดี๋ยวขึ้นรูปช่องแกให้ดูนะฮะ
อ่าดีครับ
แล้วก็แกเป็นคนที่สอนผมตั้งแต่อยู่ประถมมัธยมนี่แหละ
อืม
สมัยนู้นยังอยู่เสนาพัฒนกรีน
ใช่เสนาพัฒนจีนอยู่เนี่ยนะครับเลยมานิดนึงอันนี้อันนี้อันนี้ก็คือขอบคุณเรามาออกสถานที่เขาเนาะ
ใช่ครับ
ภาษามาสเตอร์ครับนะฮะ
ภาษา master ครับ ก็ไม่ได้เจอโปรตั้งนานแล้ว
เออใช่ไม่เห็นกันตั้งนานเห็นก็เห็นอีกทีคือเห็นในเอ่อในเฟซบ้างในสื่อออนไลน์บ้างอะไรเงี้ยที่แบบบางทีเขากำลังจะอันนั้นก็จะเห็นนะใช่ไหมที่เป็นสื่อดังๆที่เป็นคลิปที่หลุดอะไรเงี้ยมีปะไม่ใช่ใช่ไหม
เดี๋ยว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 
<laughs> ไม่มีใช่ปะไม่มีคลิปหลุดใช่ปะ
เดี๋ยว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 หนักขนาดเฮ้ยไม่ใช่มั้ง
<laughs> อ๋อไม่ใช่เนาะไม่ใช่
ก็คือเจอไม่เจอนานก็เลยมาหาแกนะครับ คือจะมาดูดความรู้แกเพิ่มอะไรฮะ
อ่า
แล้วก็
ไม่ปล่อย
<laughs> แล้วก็มาสำรวจไม้แกหน่อย เพราะว่าตอนที่ผมเจอโปรครั้งแรกเนี่ย
อ่า ครับ
ยุคนั้นประมาณปี สองพัน ไม่เกิน สองพันห้า
อ่านานอยู่
ไม่ไม่ไม่ใช่หก สองพันหนึ่ง สองพันสอง ประมาณนี้
อ่าฮะอ่าฮะ
แล้วยุคนั้นคนนี้นะครับ คือคนที่ใช้ไม้แพงมากนะฮะ ใช้ไม้ของแม็กเกอร์นะครับใช้
อ่า
Royal อาร์ ซี นะฮะ
อ่าใช่ ใช่
Super ซี วี ซึ่งยุคนั้นชุดหนึ่งก็แสนกว่านะฮะ
อ๋อไม่หรอกค่อยๆสะสมไม่ได้มาทั้งชุด
ชุดหนึ่งก็แสนกว่านะฮะ แล้วก็ยังเป็นเก่าขนาดที่ว่าขนาดที่ว่าโรเจอร์คลิฟแลนด์ยังอยู่คลิฟแลนด์
<laughs>
แล้วยังใช้คลิฟแลนด์โลเทค
อ่าอ่าช่วงช่วงนั้นแบบเอ่อประมาณว่าอยู่เวลาซ้อมเวลาซ้อมซ้อมเยอะไงก็เลยหาไม้ที่แบบอะไรที่มันนุ่มๆตีง่ายๆทนด้วยโอ้ใช้ทนมากใช้แบบจนแบบ
แล้วทนด้วย ถ้าเป็นเทนนิสแกก็แนะนำมาบอลแลกตลอดนะครับ
<laughs> เอาเล่นด้วยเหรอ
นี่ผมก็เล่นเป็นบ้าง
เฮ้ยเอ้ยวันหลังนัดกันนะกันนัดเจอสนามเออเอาไม่เป็นไรเหรอทำไมอ่ะ
ไม่เป็นไร อย่า มันหมดยุคแล้ว
อ๋อโอ้เจ็บเนาะเจ็บขาเจ็บเข่าด้วยใช่ไหมไม่เรายืนน็อกอย่างเดียวเลยก็ยืนวอลเล่อย่างเดียวก็ได้
แหมไม่หนุกดิ
อ่าผมผมผมก็ไม่ไหวเหมือนกัน
ไม่หนุก
มีอยู่ช่วงหนึ่งก็เหมือนไปบ้าเหมือนกันแต่ไม่ไหวละ
โอ้ ต้องยืนท้ายคอร์ตแล้วใส่สมัยก่อน ตอนนี้ไม่ไหวแล้ว
โอ้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้พอเสิร์ฟเสร็จปั๊บยังไม่จบไม่ไม่ไม่จบเซตก็เหนื่อยละ
ครับเข้าใจเข้าใจ
ยอปล่อยเถอะเนาะปล่อยเถอะเรายืน
วันนี้ก็เลยมาขออนุญาตสำรวจไม้แกนะครับ ก็ได้ข่าวว่าเปลี่ยนเปลี่ยนไปเลย เพราะแม็กเกอร์ก็ไปตามอายุการนาน turn แล้วนะฮะ
ใช่ใช่ ครับอืม
เลยก็เลยขออนุญาตนะฮะ มีเอซ้อมมีอะไรโปรเชิญเลยครับ
ก็นะครับก็เป็นชุดเหล็กเนี่ยก็คือ TaylorMade เนี่ยตัวนี้ก็คือจริงๆแล้วอ่ะคือผมกะเนี่ยใบนี่คือ TaylorMade อะไรก็ได้แต่นะครับก็คือพวกตระกูล M ได้หมดเลยขออย่างเดียวขอให้ก้านเนี่ยนะครับเป็นนะฮะตัว C Temper หรือเป็น Rifle แต่ไม่เอา Rifle ผมไม่ไหวจริงๆอายุมากแต่เนี่ยถ้าเป็น C Temper ได้หมดเผอิญวันนั้น
เหมือนรัฐบาลเลยเนาะ C taper ที่ไม่ใช่ C taper
<laughs> ที่ไม่ใช่ Rifle
ตัดนะ ตัดนะเอาเลย
ก็ก็บังเอิญไปเดินแล้วพอดีรู้จักกับร้านหนึ่งปุ๊บเขาบอกเลยโปนี่เพิ่งเข้ามาเลย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนั้นนะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใหม่กิ๊กเลยโหราคานี่แบบต้องจับเลยอ่ะ
อันนี้ second hand เหรอ
ใช่ second hand ดูดิแบบจับเลย
เฮ้ยเหลือเชื่อ สมัยก่อนโปรนี้ต้องมือหนึ่งเท่านั้น
เออ ออกแบบมันก็ตามยุคนะตามยุคก็คือ
<laughs>
to the new normal หรือว่า back to the ใช่ไหม basic ครับประมาณนี้ก็คือคือเน้นก็คือจะเป็นก้านนะครับการที่ไม่ไม่เป็นป้องๆเลยนะครับหรือว่าประมาณ
ได้ครับ
rifle แต่พอดีว่า เค บี เอส เนี่ยผมก็ตีของตระกูล เค บี เอส มาก็เยอะแล้วทั้งหนักทั้งเบาแล้วก็มาชอบใจตัวเนี้ยนะครับเบาแล้วก็
อืม เค บีเอส C Taper
สั่งได้ อ่า
C Taper เก้าสิบ หัวเป็น อาร์ เอส ไอ หนึ่ง
ใช่
โอ้โห
อือฮึ
ย
ตีไกลกว่าเดิมไม่น่าเชื่อ
เอาแง่สิครับ
เออ
สเปคมัน
ใช่ป่ะสเปคมันแบบประมาณว่าไอ้นี่สเปคนี้แต่พอไปเทียบหนึ่งโอ้มันสเปคอีกสเปคหนึ่งของอันนั้น
ใช่
ใช่ป่ะ
มันมันมันไม่ใช่ มันไม่ใช่ มันไม่ใช่
standard ของมันหรือป่ะ
มันไม่ใช่ Player Iron แล้วอันนี้มันเป็นเกม
อ๋อ
Super Improvement Iron
ก็อันนี้คือคือชุดเหล็กนะครับและส่วน
มีตั้งแต่ ห้า ถึง pitching เหรอครับ
ใช่ครับมีห้าถึง pitching แค่นั้นพอ
อ๋อ เดี๋ยวนี้ไม่ตีเหล็กสี่แล้วด้วยนะ
อ่า ไม่ตีแล้วครับเพราะว่าระยะเอ่อช็อตสองนี่คือไม่เกินเหล็กห้า
โอ้โห
อ่าฮะเพราะที่เหลือก็คือจะไปวาง <laughs> ตีไปวางแล้วก็เล่นลูกสั้น
เหมือน เฮ้ย ทำไมเหมือนดี แต่หลังๆก็เหมือนแบบ
<laughs> หมดหมดสมัยบูธถ้าไม่จำเป็น
อ่าเดี๋ยวนี้เรา
อ่าคือเล่น play safe ไว้ก่อน
อะไรนะ สุขุมคัมภีรภาพ
ใช่ play safe ไม่พอคือต้อง save ร่างกายด้วยเพราะบางทีตีโอ้โหบุกบั่นมากแล้ว
อ๋อ เจ็บ
นอกจากช้ำใจเสร็จโอ้โหช้ำกายด้วย
อืม
อ่ากระเป๋าก็ไม่ดีด้วยอ่าก็อันนี้ก็เป็นชุดเหล็กส่วนตัวไฮบริดก็ยังเป็นตัวเดิมๆเพราะว่าจริงๆแล้วก็คือใช้น้อยมาก
อืม โอ้ อาร์บี
ใช้แค่ตีอย่างเดียวตีคือตีผ่านๆให้ได้ประมาณสองร้อยยี่สิบก็พอ
อาร์ บีซี อาร์ บี ซี เหล็กสามนะฮะ หลบสิบเก้า
อืมอันนี้ใช้น้อยมากเลยใช้เฉพาะจริงๆคือเวลาเวลาอยู่ใน rough หรืออะไรเงี้ยเคาะเข้ามา
ไม่ ไม่จริง ทุกคนดูคลิปนะครับ ดูคลิป ใช้น้อยมาก นี่คือใช้น้อยมาก
ยังไม่ได้เปลี่ยน
เป็นร้อย ฮะ ต่อมาเลยครับ
<laughs> อ่าต่อไปก็คือนี่เลยนะครับตัวนี้ขอบอกเลยว่าตัวนี้โอ้โหทำ eagle มาเนี่ยได้ก็เพราะตัวนี้แหละวูดห้านะของตัว
อืมเอ็มสาม
เอ็มสาม นะครับ
เป็น เป็น Fairway Wood ที่กลับมาทำให้ TaylorMade ยอดดีขึ้น
อืม
นะฮะ
เพราะจริงๆแล้วนะผมชอบไอ้ตัวคือคือแบรนด์แบรนด์เนี้ยเขาทำแยกนะแยกเลยนะเช่นอ่ามันเป็นเลขคู่กับเลขคี่ถ้าสังเกตดีๆนะ
อืม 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 อืม
เลขคี่เนี่ยโอ้โหพวกที่ตีแบบตีตีแบบพลังมากอัดแน่นเนี่ยจะดี
อือหือ
นะครับแต่เลขคู่คือตีแบบเบาๆ soft ๆอะไรเงี้ยก็ work นะแต่ผมก็แนะนำลูกศิษย์ว่าให้หาที่เป็นเลขคู่แต่ถ้าแบบตีแบบกระแทกกระทันแบบเอ่อ
อืม
club head speed เกินร้อยเนี่ยพวกเลขคี่เนี่ยน่า
อืม
สนุก ก็เลยนะครับ
แต่ว่าใช้ ใช้สามกับห้าเลยนะฮะ
ใช่สามกับห้าตัวนี้
ก็ยังคง conservative เหมือนเดิม
ฮะ
ว่ามีสามกับห้า
ใช่สามกับห้าแต่ว่าจริงๆก็ใช้ใช้ไม่คุ้มนะ
อืม
ซื้อมาตอนนี้อันเนี้ยมันที่ที่ซื้อมาคู่กันเนี่ยนะครับได้มาคู่กันเนี่ยเนื่องจากว่า ช่วงนั้นอย่างที่ทราบข่าวเขามีการโหภายในของบริษัทเขามีการนะปรับเปลี่ยนกันปั๊บเขาก็เลเลเลปั๊บพอวันนั้นไปเดินนะครับไปเดินที่ห้างที่ใกล้ๆกับเอ่อ แฟชั่นไอแลนด์นะช่วงนั้นนะนะครับ
อืม พอมานานนะครับ
อ่าพรมนานั่นแหละครับพรมนาก็ไปเดินเดินอยู่ไม่ได้ซื้อหรอกเฮ้ย
<laughs>
ราคามันน่าจับเลยสองอันเท่ากับอันนึงเงี้ยเออก็จับมาเลยนะครับแล้วก็จริงๆใช้จริงๆเนี่ยก็คือห้าจะใช้เยอะสามเนี่ยใช้ไม่ค่อยเยอะ
อืม แต่ทำไมสามถลอกกว่า
อ่าซ้อมเยอะไงแต่พอไปตีจริงอ่ะไม่กล้าตี
<laughs> อ๋อ
อ่าครับ
ก้านก็ตาม
การก็
คุโรคาเกะตามสเปคนะครับคือก้านก้านตาม
ใช่ตาม
โอ อี เอ็ม เลยไม่มีเปลี่ยนเลยเลย
ไม่ไม่เปลี่ยนเลยครับเพราะว่าเน้นคือเน้นเรียกว่าเราใช้เทคนิคของเราเองในการตีไม่ได้พึ่ง
อ๋อกระบี่อยู่ที่ใจ
อ่าใช่เป็นหนึ่งเดียวกันแต่ว่าตัวเนี้ยเนี่ยตัวเนี้ย ตอนนั้นก่อนที่มาเปลี่ยน เอ็ม หนึ่ง อะ ตีมาหมดไม่ว่าหัวระดับพรีเมียมระดับกลางระดับอะไรเงี้ยมันไม่เข้ากับก้าน ที่ที่ที่ซื้อหัวมาเนี่ยเพื่อต้องการให้เข้ากับก้านพอได้ตัวนี้มาเสร็จปั๊บยังเลือกอยู่ประมาณ
เออ
M เอ็ม สาม กับ เอ็ม หนึ่ง แต่ก็ได้ เอ็ม หนึ่ง มาก็โอเคละ
เออ
ก็จัดการเลยซัดโอ้โห
แปลกแปลกเหมือนกันเนาะเลือกหัวให้เข้ากับก้านเพิ่งเพิ่งเคยได้ยินนี่แหละเพราะปกติทุกคนจะซื้อหัวมาแล้วเอาก้านอะไรก็ได้
เพราะจริงๆโหก้านนี้ก้านนี้ได้มานี่แบบเรียกว่าพี่เขา เรียกว่าเขาแบบยัดเยียดให้เลยอ่ะเราก็บอกว่า
อืมวาซาร่ากิฟฟอน
เออเราก็บอกว่า อย่าเลยพี่พี่เขาบอกไม่เป็นไรไปเถอะเห็นอยู่ตี โปรน่าจะเหมาะตีไกลแต่ของพี่เขาไม่น่าเหมาะแล้วใช่ไหมเราก็ได้ก้านมาแต่หัวเราไม่ชอบไงเพราะหัวมันพรีเมียม
หัวอะไรมาครับ
ตีไปเออผมจำชื่อไม่ได้อ่ะตระกูลมัน วี โอ แอล ที อ่ะ
อ๋อโมติโอ
อ่านั่นแหละประมาณนั้นแหละ
คาตาน่าเก่าครับ
เออนั่นแหละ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 ก็ตีแล้วมันไม่เข้าไงไม่เข้ากับเราด้วยหน้าด้วยทรงอะไรเงี้ยไอ้ทรงนั้นมันคือ
อืม มันจะคลาสสิกแล้วก็หน้าดิบๆหน่อย
ใช่หน้ากว้างมากเลยโหเราตีไปทีโอ้โหมันไม่ใช่ตีคือจากระยะที่เราตีพอพอเปลี่ยนใช้ตัวนี้หัวได้นะตีอยู่มันเต็มที่เลยนะ สองหก สองห้าสองหกบอกเฮ้ยชีวิตกอล์ฟเปลี่ยนแล้ววะทำไมวะแก่ขนาดนี้เลยตีไม่ไกล
อืม
แต่พอพอไปลองเพื่อนไปลองของเพื่อนตีพวกตระกูล
พอมาเป็นตัวนี้ปุ๊บ
M เล็กคี เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สาม นะ เอ็ม ห้า เฮ้ยมันได้นี่แล้วลองเปลี่ยนแล้วก็เลย ช่วงนั้นอ่าเรียกว่าบังเอิญโอกาสเหมาะหรือเป็นโชคชะตาเราไม่รู้เขาประกาศขายหัวปั๊บเราก็ใส่เลยปุ๊บจับตีปั๊บ ครั้งแรกเลยตีนะสองเจ็ด เบ่งมากๆนี่นะไปออกรอบกับโปรด้วยกันเบ่งมากๆนะ ตีข้ามหัวโปรอ่ะบอกเฮ้ยงั้นละใช่แล้วตัวนี้แหละเอาเลยอ่าหลังจากนั้นมาปั๊บพอเราครอบครองเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ
อืม
กลับมาเหมือนเดิมสองหก ไม่จริงๆแล้วตีดีครับตีเนี่ยถ้าเบ่งมากเต็มที่ก็ได้สองแปดระยะลงเนินวิ่งลงไปอีกนิดนึง
เหมือนรถเครื่องกระตุกวิ่งมาอย่างสวยแล้วก็ตึกไปเรื่อยๆอืมก็ตระกูลเหล็กกับตระกูลในอุปกรณ์ยาวเนี่ยจะเป็น TaylorMade หมดเลย
ใช่ใช่
เวจก็ TaylorMade เหมือนกันเนี่ยฮะ
ใช่ครับ อันนี้ก็ได้มาได้ได้มาพร้อมกับเนี่ยแฟร์เวย์สองตัว
โอ้ย
เพราะว่า
โอ้ยอี
ซื้อซื้อตัวเหมือนกับเหมือนกับประมาณว่าซื้อหนึ่งแถมหนึ่งอ่ะ
เอฟ โอ้ยตัว อี เอฟ ตัวตำนานเลยเนี่ย
ใช่เนี่ยแหละ แล้วหาหามา จริงๆอ่ะมันมันมีอันหนึงตัวของมันเองอ่ะนะไอตัวตัวที่มันมากับชุดอ่ะไอ
อือฮึ
อาร์ เอส ไอ อ่ะ
ไอ เอส ไอ Sandwich ใช่ไหม
เออมันมันไม่เข้าแบบดูแล้วเนี่ยทรงมันเงาเงาอย่างเงี้ยซึ่งผมสไตล์เวลาเวลาเวลาตีหัวมันต้องแบบประมาณถ้าถ้าไม่ลมควันก็ต้องหัวประมาณคือไม่
หัวด้านหน่อยสตินนิดนิด
ด้านนิดนึงอ่า ก็เลยไปหาดูพอได้ตัวนี้ได้ตัวนี้ปั๊บอืมก็
ชีวิตจบ happy
จบเลย happy เลยและหลังจากนั้นก็โควิดเลย อดเล่น
ดอกเบี้ยสูง
<laughs> อ่าตัวนี้ ตัวนี้ก็หามาเหมือนกัน
อือ Odyssey Work
อ่าตอนแรกก็จะ พยายามหาที่
Odyssey Work หนึ่ง
ใช่
Blue ด้วย
ใช่ มันมีมี red มี blue
มี Black ด้วยนะฮะ
มี black เราก็พยายามจะหา red มันไม่ได้
อยากเห็นโปรร้องไห้ไหมครับ เดี๋ยวผมทำให้ดู
อย่านะ <laughs> เรียกว่าเรียกว่านะแยกจากกระเป๋าเลยนะ ปกติเขาจะเอา
อือฮึ
driver กับชุดไอ้ driver กับกระเป๋าแยกกันใช่ปะ
ใช
อันนี้ผม่ putter กันนี้แยกจากกัน
อ่าวัตเตอร์มีตู้เก็บพิเศษ
อ่าตู้เก็บพิเศษนะแยกเลยวางวางข้างๆเลยเรียกว่าวางวางเบาะหลังเลยอ่ะเพราะว่าเพราะตัวนี้ตัว
ตู้กันความชื้น
ถ้าถามแล้วในในในกลุ่มเนี้ย
รักอันนี้ที่สุด
เออตัวนี้ทำเงินมากที่สุด
อ่าใช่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 
<laughs> แล้วไปเปลี่ยน grip เปลี่ยนอะไรมาปั๊บโอ้ฝึกอืมตัวนี้เหมาะเลยครับ ก็เลยพกเวลาออกรอบ หรือว่าเวลาที่เอ่อเอามาโชว์เนี้ยอย่างรายการเนี้ยก็จะเป็นตัวนี้
แล้วก็เนื่องจากโปรครับเป็นคนเป็นเอ่อเป็น master เรื่องการสอนก็จะต้องมีเอทหลายอย่าง เช่นไอ้ตัวนี้
อ่า
ก็ตั้งแต่ผมเด็กๆเลยจนถึงปัจจุบันใช่
ใช่ไหม ใช่เอาไว้เอาไว้แบบแบบปีแบบ
แต่ตอนนั้นมันมี มันมีสองอันไม่ใช่เหรอ
ใช่มีสองอันแต่วันนี้เสียบมาอันเดียว
อ๋อใช่อันเดียว
เสียบเสียบมาให้ดูแบบให้รู้ว่าเอ้ยเรามีอะไรแม่นเหมือนกันนะ
อ๋อ
อ่าเพราะว่าทุกกระเป๋าโปรเขาต้องมีเสียบไง แล้วเขามีถุงมาครอบแต่นี้ยังไม่ได้ถุงครอบ
เลิกผมมาเลิกใส่แล้ว
เราเลิกใส่แล้ว ก็ก็ตัวนี้ก็คือนั่นแหละครับ ใช้มาเพราะมันทนมากอ่ะ
อืม
อ่า
แล้วก็อันนี้อันมาก็คือ Orange Whip
อ่า Orange Whip ใช่เลย อันนี้จะเป็น medium Orange Whip ก็คือใช้เหวี่ยงอ่าเวลาเรา เวลาถ้าเกิดเราต้องการ warm ร่างกายหรือเงี้ยหรือว่าสอนลูกศิษย์เงี้ยก็คือใช้ตัวเนี้ยเหวี่ยงอ่าจับปั๊บเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงก็เช็คนะ plane swing follow through อ่าการเข้า slot lag เป็นยังไง
Tempo เช็คอะไรอืม
ตัวเนี้ยก็คือได้หมดเลย ครบ คุ้ม
อืม
แต่ตอนนี้เขาก็ทำออกมานะ ของจีนแบรนด์จีนทำออกมา grip ใหญ่หัวโตไปเลยอะไรเงี้ยก็ได้เหมือนกัน
อื ม
ราคาก็จะถูกหน่อยโหตอนนั้นมานี่โอ้โห ราคาตัวนี้นะ
แพงกว่าเวทอีก
เท่ากับเวทเลยอะตกใจเลยอะ แต่เราแต่เราก็ต้องมีเออมีไว้
ของผม ของผมไม่ค่อยได้มีเอทสอนอะไรเท่าไหร่นะแล้วนอกจากนี้มีอะไรไหมครับลูกกอล์ฟก็เดี๋ยวนี้ยังใช้เทเทลิสอยู่ไหม
ก็มีบ้างตามแต่โอกาส
สมัยก่อน โปรหน่องต้องโปรวีวันเท่านั้น
ใช่ Pro In One พอหลังจากเขาเอามาแว็ก Black ด้วยอะไรนั่นด้วย Pro One X Pro One โอ้เยอะไปหมดนี่จำไม่ได้แล้วตกลงลูกไอ้ compression ร้อย compression เก้าสิบต่างกันยังไงอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้ไม่พูดถึงแล้วนะเดี๋ยวนี้อ่าได้หมดเมื่อก่อนนี้แบบจะไม่ต้องมีนะตัวตัวสีแดงสีดำต่างกันยังไงอะไรเดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้ว
อืม
เออเดี๋ยวนี้ไม่ต้องพูดถึงว่าตัว compression แล้วนะไม่เกี่ยวกันแล้วนะ
อ่าดูยุคก็รู้ครับเล่นตั้งแต่ทัวร์
เออ
compression ร้อยอ่ะ <laughs> พูดถึง compression อ่ะ
เออ
ค่าค่าแรงอัดแรงกดเนาะปัจจุบันเลิกแล้วเนาะปัจจุบัน
ใช่ใช่ใช่ เลิกแล้วปัจจุบันไม่มีแล้ว
ปัจจุบันเลยดูชื่อ
ห้ามพูดเลยนะเนี่ย
มันเก่าเลยอ่ะ
เก่ามากเลยอ่ะพูดแบบรู้เลย
<laughs> ทำไมผมรู้สึกเหมือนยุคเดียวกันวะ
ไม่ก็ก็เป็นคนข้อมูลใช่ป่ะเทคนิคอะไรเงี้ยพวกอุปกรณ์เงี้ยเราก็ต้องรู้ไว้ก่อนไง
อืม แล้วยุคยุคนั้นนะ
เออยุคนั้นนี้อุปกรณ์ต้องต้องรู้นะ
ของ แล้วยุคนั้นลูกบอลไทยทำถือว่าดีด้วย
อ่าใช่ใช่
ยี่ห้อท็อปพอยต์นะฮะ
อ่า Top Point โอ้โหนี่
นี่ใช้กินได้ทั้งวง นะฮะแล้วตอนหลังเพื่อนบอกโอ้ยโกงใช้เทลิสดิอะไรเปรียบใช้เทลิสตามเขา
หลังจากนั้นก็โดนเขากิน
มีอะไรอีกไหมเอ่ยไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วครับหมดแล้วเนาะเป็นพวกนี้ส่วนมากก็กล้องก็ธรรมดาถุงมือก็เป็นแบบ
ถุงมือยังเหมือนเดิมครับปนอ่องยังใช้ฟิกสามเก้าตั้งแต่ผมรู้จักจนถึงปัจจุบัน
ใช่ก็คือไว้ใจที่สุดละอ่าแต่เวลาซ้อมไม่ใช่นะ
อ้าว
เวลาซ้อมใช้อีกตัวหนึ่ง
เดี๋ยวใช้อีกตัวหนึ่งอ๋อ
อ่าแต่ว่าตัวออกรอบก็จะเป็นตัวนี้สามเก้า
อ๋อตั้งตั้งแต่ตั้งแต่รู้ตั้งแต่รู้จักโปรมาตั้งแต่อยู่อ่ากับอ่าเสนาพัตติ้งกรีนเนาะ
เสนาพัตติงกรีนครับ
ฟิตสามเก้าผมเจอที่นั่นที่แรกครับแล้วก็โปรก็บอกให้ใช้ตลอด
อ่า ก็ก็ก็ ก็เขาจะมีร้าน Pro Shop ไง ที่ที่ที่ co กับไอตัวอ่าไอเสนาไอเสนาพัตติงกรีนเนี่ยก็ก็
อืม
co กันอยู่แต่ได้ตอนนั้นจำได้เลยนะตอนนั้นมานี่มาเสนอเนี่ยนะราคานี่ไม่ใช่ราคาขนาดนี้นะ น้อยกว่านี้อีกแล้วโอ้โหทุกคนก็แบบจับจองแล้วมันใช้ดีพอใช้ดีปั๊บตอนนี้ราคาแบบโอ้ถ้าซื้อหุ้นในป่านนี้ทะลุเพดานไปแล้วแหละ
หลัก ตอนนั้นหลักสามเนาะ
สามเอง
สองสองข้าง
สามสามต้นต้น
สองข้างก็เจ็ดร้อยไม่เกิน
ใช่ใช่
เดี๋ยวนี้อันหนึงก็เกือบเจ็ดร้อยแล้วข้างเดียว
ใช่ ของเขาดี
ครับก็เดี๋ยว ยังไงก็ขอบคุณโปรมากนะครับ
ได้เลยครับสวัสดีครับ
แล้วเดี๋ยวก็ยังไงอาจจะได้มี collab กันอีก
ได้เลย
ถ้าโปรสะดวกแล้วว่างพอจะมีเวลาให้ลูกศิษย์คนนี้ยังอยู่นะฮะ
ใช่ถ้า อ่าใช่ก็รักษาสุขภาพแข็งแรงฉีดยายัง
ฉีดแล้วเดี้ยงมาแล้วพักหนึ่ง
อ๋อเหรออ๋อโอเคดีแล้วฉีดอ่ะอือฮึ
<laughs> ใช่ แล้วเดี๋ยวก็เรามาดูครับก่อนจะโปรจะ กลับบ้านนะฮะก่อนที่เราจะจะตรงนี้
อ่าก่อนจะแยกย้ายกันอืม
เราจะขอดูโปรตีเหล็กทุกอันอันละหนึ่งลูกนะฮะแล้วก็ไม่มีเทคนะครับตีทีเดียว
ทุกอันเลยเหรอ
นะฮะ
ทุกอันเลยเหรอไม่ไม่เห็นใจอายุเยอะแล้วนะ
<laughs> โอ้ยตีครั้งละวิเอง
จะ <laughs> ได้อ่ะจะพยายาม
โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูวงกันดีกว่า
ได้เลยครับ